ครับสวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแกะขึ้นคู่เน้นคู่เอาง่ายๆว่าตัวนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นชอบลูกคู่อะครับ เป็นไงมาดูกันครับ คู่4 3 11นะครับ4 4 3 11นะครับ คู่4นะครับ จะมีต่ำมาบ้างครับ ป้องกันการจับทางได้ครับ คู่เอี่ยวนะครับ อันนี้เราจะเน้นคู่กันอย่างเดียวนะครับ คู่6นะครับ คู่6นะครับ เปิดฝาดีกว่าครับ จะได้เห็นแบบโปร่งใส คู่6นะครับ คู่6นะครับ อันนี้ไม่ได้ตาย6นะครับ คู่เอี่ยวครับ คู่5นะครับ คู่2นะครับ จะสังเกตคู่จะมาทุกรอบนะครับ คู่3ครับ นี่นะครับคู่3ตัวนี้คือเน้นคู่จริงๆนะครับ สังเกตได้คู่จะมาทุกตานะครับเกือบทุกตาแหละครับ นี่ครับ คู่3นะครับ11นะครับ ตอง3ตัวนี้วิธีการเขย่าให้ได้น้ำหนักมือเขย่าลอยๆนะครับ อันนี้คือการเขย่าหน้าลายนะครับ11นะครับ ทีนี้มาเขย่าแบบนี้นะครับ คู่6คู่5นะครับ คู่เอี่ยวนะครับ คู่5นะครับ ตอง6นะครับ คู่3นะครับ11ครับ คู่6นะครับ คู่5ตอง5นะครับนี่นะครับ ให้ดูครับ ตัวนี้ผมบอกเลยตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดเครื่องสแกนผ่านนะครับตัวนี้ผ่านทุกอย่างนะครับนี่นะครับ สังเกตใสจนมองทะลุได้ครับ นี่นะครับ ทุกหน้าครับ ตัวนี้ดีอย่างครับเล่นแล้วปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับทำมาพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับ 098-984-1961 นะครับ ID Line ครับไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนของ Line นะครับใส่ตัวแอดลงไปครับ JHT8808G นะครับเจริญทรัพย์มหาเฮงครับที่ร้านมีเบอร์เดียวนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ ก็ถ้าสนใจชุดนี้ก็บอกว่าเอาชุดเน้นคู่อะครับ เน้นคู่ตัวนี้700นะครับ ตัวนี้ใช้จานธรรมดานะครับ เหมือนทุกครั้งนะครับ ใบละ350แต่ว่าถ้าเป็นจานมังกรธรรมดาใบละ100ครับ ฝานี่ก็150ฝาธรรมดาเนี่ยครับเป็นสีไม้ไผ่ก็ใบละ100ครับอย่างหนาเหมือนกันครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ